สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับเซลโอร้านดีเจริญยนต์ค่ะเมื่อนี้จะพามาเบิง CBR 500R นะคะ ตัวนี้ราคาเงินสดอยู่ที่ 179,000 ค่ะ ปี 2019 นะคะเลขไมล์ 3,000 กว่ากิโลค่ะ คันนี้จะใส่ชุดแต่งมาให้รอบๆคันเลย มีชิวหนาสี smoke กระจกแต่งลายคาร์บอนมือเบรกมือคลัตช์เปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยนะคะ การ์ดบ่อน้ำใส่มาเรียบร้อยแล้วค่ะ พวกชุดกันรอยติดมาให้ทุกจุดเลยนะคะ ตรงแผงแฮนด์ก็มีค่ะฝาถังน้ำมันก็ติดมาด้วยนะคะ ชุดพักเท้าเปลี่ยนใหม่ดูสวยขึ้นเยอะเลยนะคะ บังโคลนหลังก็เป็นลายคาร์บอนค่ะ และก็มีตัวครอบสวิงอาร์มทำให้อาร์มหลังดูบึกบึนขึ้นนะคะ ตัวท่อ slip-on ปลายคาร์บอนเสียงทุ่มๆกำลังดีเลยนะคะท้ายสั้นก็เปลี่ยนมาให้แล้ว โดยเอาไฟเลี้ยวเดิมใส่ไว้อยู่นะคะ ตัวครอบเบาะหลังลายคาร์บอนทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้นดูสวยค่ะใครที่กำลังมองหา CBR 500R ไว้ขี่อยู่นะคะ ลองเลือกดูคันนี้เลยค่ะ แต่งมาให้ครบระดับหนึ่งแล้วนะคะ ครบพร้อมขี่ได้เลยนะคะ ตัวนี้สำหรับลูกค้าที่ออกรถจากทางร้านเข้าไปนะคะก็มี รับประกันหลังการขายนะคะ หรือว่าลูกค้าขัดข้องหยังรถมีปัญหาอีหยังก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามฝ่ายทีมช่างได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับ CBR 500R นะคะ ตัวนี้ราคาเงินสดกันอยู่ที่ 179,000 ค่ะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ตัวนี้ก็ใส่เงินออกรถว่าแพงค่ะ อยู่ที่ประมาณ 40,000 กว่าบาทผ่อน4ปี 48 งวด อยู่ที่ 4,000 กว่าบาทนะคะ สำหรับเอกสารนะคะที่ใส่ออกรถนะคะ ก็จะมีเป็นสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชน statement ย้อนหลัง 6 เดือนใบรับรองเงินเดือนหรือว่าสลิปเงินเดือนนะคะสำหรับธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็จะมีเป็นใบ จดทะเบียนพาณิชย์หรือว่าทวิ50นะคะ หรือว่ามีหน้าร้านที่อ้างอิงได้ค่ะ มาฟังเสียงคันนี้กันเลยนะคะ เสียงท่อแต่งกะสิดุดุอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ สำหรับลูกค้าที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปเบิ่งได้ที่ dbigbike.com ได้เลยนะคะ หรือว่าโทรมาหาโอได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0661621119 ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Facebook ร้านดีเจริญยนต์นำได้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ